พี่น้องครับเดี๋ยวมื้อนี้สิพาพี่น้องไปเบิงสวนสัตว์เก่าศรีสะเกษนะครับหรือว่า อ่า บ้านโนนหนองกว้างนะครับพี่น้องครับซึ่งมีสวนสัตว์เก่าศรีสะเกษแล้วก็มี ปราสาทหินจำลองนะครับ เป็นปราสาทเขาพระวิหารจำลองหรือว่า หลายๆปราสาทนะครับเป็นปราสาทท่ามจานเป็นปราสาท ปรางกูเป็นปราสาทสากำแพงน้อยนะครับเพิ่นสร้างจำลองไว้นะครับ อยู่ที่สวนป่าเฉลิมพระเกียรติรเก้าหรือว่าโนนหนองกว้างบ้านโนนตำบลน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับอ่ะ ไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้องครับ แล้วผมก็มาถึงนะครับสวนป่าเฉลิมพระเกียรติรเก้าบ้านโนนหนองกว้างตำบลน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษนะครับ นี่คือบริเวณของสวนสาธารณะนะครับบ้านโนนหนองกว้างนะครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันนะครับพี่น้อง บริเวณนี้นะครับพี่น้องครับเป็นป่าสาธารณะขนาดใหญ่และก็เคยเป็นสวนสัตว์เก่าของศรีสะเกษนะครับ ภายในสวนแห่งนี้นะครับพี่น้องเพิ่นก็สิสร้างปราสาทหินจำลองไว้ มากมายหลายปราสาทในในจังหวัดศรีสะเกษเฮานะครับอย่างเช่น ตรงนี้นะครับ จำลองปราสาทโดนตวนนะครับอยู่อำเภอกันทรลักษณ์นะครับปราสาทโดนตวนนะครับ แล้วก็ข้างหน้านะครับพี่น้องข้างหน้าทั้งด้านขวามือเฮาเนี่ยครับ เป็นปราสาทหินนะครับปราสาทพระวิหารจำลองนะครับพี่น้องครับ ปราสาทพระวิหารจำลองครับ นี่คือบริเวณของสวนป่าเฉลิมพระเกียรติรเก้านะครับหรือว่า สวนป่าบ้านโนนหนองกว้างนะครับพี่น้องครับ โอ้ฝูงลิงหลายแห้งครับพี่น้องอยู่ทั้งหน้า เพิ่งครับฝูงลิงครับ อู้ ทางขึ้นเขาพระวิหารนะครับลิงหลายแห้งครับพี่น้องครับ นี่ครับ โอ้ ลิงหลายแห้งครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้เดี๋ยวจอดรถ พาพี่น้องย่างไปเบิง อ่าปราสาท นี่แหละครับคุณผู้ชมครับสวนสาธารณะหนองกว้าง บ้านโนนตำบลน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับ บริเวณนี้นะครับคุณผู้ชมสมัยก่อนนี่เป็นบริเวณ สวนสัตว์เก่านะครับเป็นสวนสัตว์เปิดนะครับคุณผู้ชมครับ บริเวณนี้ก็มีต้นไม้ใหญ่ขึ้นโอ้เยอะแยะเลยนะครับอย่างเช่นต้นยางหน้านะครับ แล้วก็มีฝูงลิงนะครับน่าจะอพยพไปบ่หมดนะครับฝูงลิงอยู่นี่นะครับ สัตว์ต่างๆก็ย้ายไปอยู่ที่สวนสมเด็จหมดแล้วนะครับตรงนี้ก็เหลือเฉพาะลิงนะครับ นอกจากนั้นนะครับที่นี่นะครับมีสวนสัตว์แล้วยังมีการ ก่อสร้างปราสาทหินจำลองนะครับปราสาทหินที่มีในจังหวัดศรีสะเกษนะครับเพิ่นมาสร้างจำลองไว้ ในบริเวณนี้แหละครับผู้ใดสนใจมาเบิ่งกะมาเที่ยวได้ครับพี่น้องครับมีปราสาท ใหญ่ๆอย่างเช่นปราสาทพระวิหาร ปราสาทสระกำแพงปราสาท ปรางกู่จังสีนะครับพี่น้องครับ ปราสาทสระกำแพงน้อยแบบนี้นะครับพี่น้องครับ บริเวณทางด้านโน้นก็เป็นหนองน้ำนะครับ ร่มรื่นนะครับมีต้นไม้ใหญ่นะครับเยอะแยะมากมายเลยแล้วก็ร่มรื่นมากๆนะครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับพี่น้องครับผมสิพาทุกท่านย่างไปเบิ่งปราสาทพระวิหารจำลองนะครับ เป็นสร้างจำลองไว้นะครับก็สวยงามดีครับพี่น้องครับ เหมือนจริงนะครับจำลอง ปราสาทพระวิหารนี่ครับปราสาทเขาพระวิหารจำลอง อยู่ สวนเฉลิมพระเกียรติรเก้านะครับหรือว่าสวน สวนป่านะครับสวนป่าเฉลิมพระเกียรติรเก้า บ้านโนนหนองกว้างนะครับตำบลน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษ นี่ก็คือทางขึ้น ปราสาทพระวิหารนะครับพี่น้องครับโอ้ลิงหลายแห้งครับพี่น้อง ลิงนี่หลายแห้งครับพี่น้องครับนี่ครับ เพิ่นสร้างจำลองไว้ก็สวยงามดีครับพี่น้องครับเบิ่งลิงครับพี่น้อง โอ้ฝูงลิงนี่หลายแห้ง ยึดปราสาทพระวิหารแล้วครับลิง แล้วก็ลิงบ่ย่านคนนะครับพี่น้อง บ่เคยย่านคนมันคุ้นอยู่นะครับพี่น้อง ทำอะไรคะ หิวข้าวเหรอคะ หนูลิงทำอะไรคะ หาอะไรกินคะ หิวข้าวเหรอคะ หนูลิงทำอะไรไปแล้วเหรอ หืม นี่แหละครับพี่น้องครับก็คือ ปราสาทพระวิหารจำลองนะครับว่าไงคะ ไปแล้วนี่ครับคุณผู้ชมครับ อยู่สวนสัตว์เก่านะครับพี่น้องครับบริเวณนี้ก็เป็นสวนสัตว์เก่านะครับในสมัยก่อนนะครับพี่น้อง ก็ถือว่าสวยงามนะครับพี่น้อง นี่ครับลิงหลายแห่งครับพี่น้อง นี่ครับสวนสัตว์เก่านะครับพี่น้องครับโนนหนองกว้างนะครับบ้านโนนหนองกว้างตำบลน้ำคำ อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับ ตรงนี้ก็เป็นปราสาทหินจำลองนะครับปราสาทพระวิหารจำลองนะครับเพิ่นสั่ง จำลองไว้ครับพี่น้องครับ โอ้ฝุ่นอะลิงอยู่ทั้งเทื่องเหมือนพี่น้องหลายแห่ง โอ้ อุ้ยลิงหลายครับพี่น้องครับ มาเที่ยวกันระมัดระวังนะครับพี่น้องอย่าเอา ของกินติดโตมานะครับเดี๋ยวลิงมันสี สีดึงแล้วก็สีหยาดนะครับพี่น้องครับนี่ครับ นี่คือโนนหนองกว้างนะครับสวนป่าเฉลิมพระเกียรติรเก้า บ้านโนนตำบลน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ เป็นปราสาทเขาพระวิหารจำลองนะครับพี่พี่น้องครับหรือว่าปราสาท พระวิหารจำลองสร้างไว้นานแล้วนะครับพี่น้องครับตอนนี้ก็ เก่าทรุดโทรมไปตามกาลเวลานะครับแต่ก็ยังสวยอยู่นะครับพี่น้องครับ ใครอยากมาชมก็มาสวนป่า เฉลิมพระเกียรติลอกเก่านะครับบ้านโนนตำบลน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ เป็นปราสาทหินจำลองนะครับ สร้างไว้เล็กๆนะครับเป็นอันเล็กๆแต่ก็สวยงามนะครับ สวยงามดีครับพี่น้องครับเบิ่งครับ บริเวณนี้นี่เป็นสวนสัตว์เก่าด้วยครับพี่น้องครับสวนสัตว์เปิดด้วยนะครับในสมัยก่อน ที่เปิด สมัยนู้นแหละครับหลายสิบปีมาแล้วนะครับจน กระทั่งสวนสัตว์ ก็ย้ายไปอยู่ที่สวนสมเด็จพระศรีนครินทร์แล้วนะครับตรงนี้ก็เลยปล่อย ทิ้งร้างไปไม่ไม่มีสัตว์ให้ดูให้ชมแล้วนะครับ ปราสาทเขาพระวิหารจำลองนะครับก็สร้างไว้นานพอสมควรนะครับซึ่งผมก็ จำปีพศไม่ได้นะครับ เอาเป็นว่าสวยงามแล้วก็ร่มรื่นแล้วก็มียังมีสัตว์ให้ชมนะครับอย่างเช่นลิงแบบนี้แหละครับ ใครชอบดูลิงก็มาดูได้เด้อพี่น้อง บ้านโนนตำบลน้ำคำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับพี่น้องครับพิกัด พิกัดของปราสาทพระวิหารจำลองนะครับปราสาทเขาพระวิหารจำลอง หรือสิมาเบิงลิงก็ได้ครับแบบนี้นี่ครับ สิมาเบิงลิงก็ได้ครับพี่น้อง โอ้หลับตาเคิมเลยไว้ลิง คุ้นค้นนะครับพี่น้องกับรู้สึกว่าลิงกับบ่ค่อยดุนะครับพี่น้อง ถ้าเราดูเขาเฉยๆเนี่ยดูใกล้ๆแบบนี้ไม่เป็นไรนะครับก็ เขาก็ไม่กลัวเรานะครับก็ธรรมดาปกติมาก แต่แต่ลิงเยอะมากๆนะครับดูครับ นี่ครับ เยอะจริงๆครับลิง อ่ะไปเลยเด้อครับพี่น้องครับขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามครับขอบคุณครับสวัสดีครับ